สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง โบว์ แอนด์ สไตล์ ของเรานะคะ และวันนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์แต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะ นี่ใส่เป็นเซตกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็น เครื่องสำอางของเราค่ะที่เรา ใช้ในตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ ของเราในวันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มา เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ แต่เราจะมาเกี่ยวกับแต่งหน้านะคะ เพราะว่าช่องของเราก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ เสื้อผ้าแล้วก็ แต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะ งั้นเราก็มาดูแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็มีแบบนี้ที่เรา ใช้เป็นประจำนะคะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนที่หน้าคล้ำแบบนี้เพราะเรายังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็เลยออกมาแบบหน้าสดแปลกๆนะคะ นี่ ก็จะออกมาหน้าสดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาแต่งหน้ากัน นี่ อุปกรณ์แต่งหน้าของเรานะคะนี่ ข้างในก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ งั้นเราไปดู หรือว่าเปิดกระเป๋าของเราเลย เปิดกระเป๋าของเราเลยค่ะ นี่ข้างในก็ จะมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ นี่อุปกรณ์อย่างแรกน่าจะเป็น ยางมัดผมค่ะ สีสีม่วงแบบนี้ จริงๆไม่ได้มีอยู่ในกระเป๋าค่ะ แต่เราเอาลองมาใส่ดูนะคะ ว่าใส่ได้หรือเปล่าค่ะ ก็ใส่ได้พอดีแบบนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นสีม่วง สีพาสเทลแบบนี้นะคะ นี่ กระปุกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กระปุกน่ารักน่ารักจุกจิกมากๆเลยค่ะ นี่ สีม่วงของเราข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ จะออกเป็นโทนสีม่วง สีเทา อะไรแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ สีม่วงอ่อน สีม่วงเข้มสองอันนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ แล้วก็สีม่วงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะออกมาน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ จะออกมาเป็นกระบอกแบบนี้นะคะ นี่ เหมาะกับสาวๆที่ชอบมัดผมนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะว่าจะมีสีอะไรบ้างนะคะ ถ้าทุกคนชอบสีอะไรนะคะ แต่ที่เรามีในวันนี้ก็คือสีม่วงนั่นเอง หวังว่าสาวๆจะชอบสีม่วงกันนะคะ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ราคา ยี่สิบบาท นี่ ราคา ยี่สิบบาท สามารถหาซื้อได้เลยค่ะ นี่ ก็มีเป็น กระปุก ที่ใส่แบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักจุกจิกมากๆเลยค่ะ มัดผมค่ะ ต่อไปก็ ครีมกันแดดรองพื้นค่ะนี่เราใช้อันนี้นะคะนี่ รุ่นอันนี้นะคะ รุ่น Sunscreen Perfect แบบนี้ค่ะนี่ ก็จะเป็นกระปุก สีทองเลื่อมๆแบบนี้ค่ะนี่สามารถหมุนเข้าไปข้างในได้เลยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ที่เราใช้อยู่นะคะนี่ ข้างในก็จะออกมาเป็น แบบนี้ค่ะนี่แล้วก็มีที่ปิดแบบนี้นะคะ ปิดเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่ไม่ให้ ครีมไหลนะคะก็เปิดแบบนี้ค่ะนี่อันนี้ใช้ไป เกือบหมดแล้วนะคะนี่ก็เหลืออีกนิดนึงนะคะ คือเหลืออีกหน่อยหนึ่งค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทำให้หน้านุ่มชุ่มชื่นมากๆเลยค่ะนี่ เราชอบมากๆเลย อันนี้ของแม่นะคะ เราก็เลย แบ่งกันใช้กับแม่นะคะสองอันแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะราคา สามร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้นะคะนี่ สามร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบนะคะ มันแพงเราก็เลย ซื้อใช้รวมกับแม่ค่ะ สิบเอ็ม แบบนี้ค่ะนี่นะ ต่อไปก็ อันนี้ก็แล้วกันค่ะนี่ คอนซีลเลอร์นี่คอนซีลเลอร์ของเราค่ะก็จะออกเป็นรุ่นแบบนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นรุ่นแบบนี้ค่ะก็มีสองหัวแบบนี้นะคะนี่ อันนี้เราซื้อมาตั้งนานเลยค่ะเราก็เลยใช้เกือบหมดแล้วนี่ค่ะ ก็จะหมดแล้วนะคะก็จะออกเป็นแบบนี้ สามารถ ทาครีมกันแดด รองพื้นแล้วก็ทานี้ซ้ำนะคะ อันนี้ก็เป็น glitter แบบนี้นะคะนี่อันนี้ยัง ใช้ไม่หมดนะคะนี่ก็จะออกเป็นแบบนี้นะ ก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะอันที่ใช้เยอะที่สุดน่าจะเป็น สีนี้กันค่ะนี่แท่งแบบนี้ค่ะนี่ เป็นครีมรองพื้นหรือว่า คอนซีลเลอร์ของเรานะคะก็จะออกเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะรุ่นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นแป้งนะคะ แป้งแบบนี้ค่ะนี่ แป้งจิ๋วของเรานี่เองคือแป้งที่เราใช้ค่ะก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะเล็กกระทัดรัดมากๆนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ เป็นอันเล็กแบบนี้ค่ะเล็กมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแป้งรองพื้นน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะชื่อแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะราคา สามสิบเก้าบาท ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ ต่อไปที่เขียนคิ้วของเรานี่นี่ที่เขียนคิ้วของเราก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะนี่ ยี่ห้อนี้ค่ะนี่ แบบนี้ค่ะนี่ ก็จะออกเป็นแท่ง ยาวๆแบบนี้นะคะ ที่เราใช้ค่ะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะนี่ สีน้ำตาลศูนย์สองนั่นเองนี่ที่เขียนคิ้วของเราค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะนี่ภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ต่อไปก็ ที่ปัดขนตาค่ะนี่ปัดขนตาก็จะออกเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ สีส้มกลิ่นพีชนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะสามารถปัดแบบนี้นะคะ หมุนแบบนี้ได้แล้วก็สามารถ ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ ต่อไปก็อายแชโดว์นี่ อายแชโดว์ของเราค่ะก็จะออกเป็นแบบนี้นะ มีทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ ราคายี่สิบเก้าบาทค่ะนี่ ราคายี่สิบเก้าบาทค่ะเป็นอัน อันเก่าของเราค่ะที่เราใช้ไปบ้างค่ะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สามนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ อายแชโดว์บาชีนะคะนี่อายแชโดว์บาชีนี่ก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีสี สีสีด้วยกันค่ะอันนี้น่าจะเป็นสีโทนส้มแบบนี้ค่ะนี่ ส่วนนี้ก็สีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลน้ำเลื่อมแบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็มีแปรงของเรา มีแปรงซื้อต่างหากนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะนี่น่ารักมากๆเลยค่ะราคายี่สิบเก้าบาท อายแชโดว์บาชีของเรานี่เอง ต่อไปลิปสติกแล้วกันค่ะ ลิปสติกมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนี่ สามสีค่ะ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะสีแรกน่าจะเป็น ซีเน่ มอยเจอไรเซอร์ลิปแคร์แบบนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะข้างในก็ จะเป็นสีชมพูโทนแบบนี้ค่ะ สีชมพูแบบนี้นะสีชมพู เป็นแบบมันๆนะคะก็จะมีสี ให้ด้วยนะคะนี่ก็จะออกเป็นแบบนี้นะ ต่อไปก็ ลิปมัน เค เอ นะคะนี่ รุ่น เค เอ แบบนี้นะ ก็จะเป็นยี่ห้อ เค เอ แบบนี้ค่ะเป็นลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ นี่ลิปมันเปลี่ยนสี ก็จะออกเป็นสีขาวแบบนี้นะแต่เวลาทาไปก็จะเป็นสีชมพูค่ะนี่เดี๋ยวเราจะทาให้ดู นิดหน่อยค่ะนี่ จะออกเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะนี่ หมุนได้เลยค่ะนี่ ก็จะออกเป็นลิปมัน เค เอ ของเรา ต่อไปลิปสติกสุดท้ายค่ะก็เป็นลิปสติกสีแดงนี่รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะออกมาเป็น สีใสๆน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะนี่ หรูหรามาเฮามากๆเลยค่ะหรูหรามากๆเลยค่ะนี่ก็จะม้วนก็จะเป็น สีแดงแบบนี้ค่ะ แดงแจ่มแบบนี้นะคะนี่เราไม่ค่อยได้ใช้สีแดงสักเท่าไหร่ค่ะมันก็เลยเหลือเยอะแบบนี้นะคะ ก็จะออกเป็นแบบนี้ใสๆขี้ขุขี้ขุน่ารักน่ารักค่ะ สุดท้ายก็มี สุดท้ายก็จะเป็นที่ปัดแก้มนี่ที่ปัดแก้มสีดำแบบนี้ค่ะก็จะออกเป็นด้ามสีชมพูแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็อันที่สองก็แบบนี้ ทำอย่างนี้ได้เลยค่ะส่วนสุดท้ายก็ ปัดคิ้วมีสองด้ามนะคะ นี่ แบบเป็นแหลมๆแบบนี้แล้วก็แบบเป็น สีดำๆแบบนี้นะคะ สามชิ้นของเราในวันนี้ที่เราจะใช้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะก็มี สีทาเล็บเจลนะคะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันหรือว่าสี่สีของเรานะคะนี่ สุดท้ายของเราก็จะออกเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะราคาสามสิบเก้าบาทสองอันเลย ก็จะมีสองด้านแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลเทาๆแบบนี้ค่ะ น้ำตาลเทาๆแบบนี้นะคะ ส่วน ด้านที่สองก็จะเป็นสีเหลือง glitter นะคะ นี่ก็เป็นสีเหลือง glitter สีแดงๆแบบนี้ค่ะนี่ สองด้ามสองสีด้วยกันนะคะราคาสามสิบเก้าบาท รุ่นนี้นะคะ ค่ะสามสิบเก้าบาทสองอันเลยค่ะอันนี้ก็จะออกเป็นสีชมพูหรือว่าสีแดง ชมพูบานเย็นแบบนี้ค่ะนี่แดงบานเย็นแบบนี้นะ ด้านนี้ก็คล้ายๆกันนะคะแต่เป็น glitter ใสๆนะคะ ใสๆก็จะออกเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ สีทาเล็บสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่สองสีสี่สีด้วยกันนะคะ ราคาสามสิบเก้าบาทค่ะ ไม่เสียเวลางั้นเรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ เพราะว่า รีวิวเครื่องสำอางเยอะนะคะ ว่าตัวเองใช้อะไรบ้างคะต่อไปก็ได้เวลาแต่งหน้าแล้วนี่ หน้าดูโทรมมากๆเลยค่ะ แบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะเราก็เลย มารีวิวนะคะจะได้ ไม่ร้อนมากนะคะ อันนี้ก็แล้วกันนะคะนี่ Sunscreen Perfect ครีมกันแดดนะคะ รองพื้นของเรานะคะ แต่เราจะใช้เป็นอันนี้ก็แล้วกันเป็นกระปุกแบบนี้ แต่งหน้าเลย ได้เวลาแต่งหน้าแล้วค่ะ นี่ มีอุปกรณ์เสริม ของเสริมแบบนี้ค่ะ ทำแล้วกัน เกลี่ยแล้วกันเกลี่ยตรงนี้ก่อนแล้วกัน เป็นภาพแบบนี้ค่ะนี่ กดกดแล้วก็เกลี่ยไปทั่วเลยค่ะ กดแบบนี้เลยนะก็จะหนักเท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ แต่งหน้าของเรารองพื้นนะคะรองพื้นแต่งหน้า เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ทาแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็อันนี้แล้วกันค่ะนี่ คอนซีลเลอร์ของเรานี่ค่ะ ตรงปลายของเราค่ะ ตรงที่เรามีริ้วรอย คอนซีลเลอร์ของเรา ประมาณนี้กัน แล้วก็ฟองน้ำเกลี่ยเลย เราชอบเกลี่ยตรงคางก่อนค่ะ แล้วก็ข้างบน แล้วแก้ม จมูก ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทาแป้งทับอีกครั้ง นี่แป้งของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมกดเลยค่ะ กดให้แน่นๆเลย กดเลยค่ะ กดแบบนี้เลยแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทาคอ ทาหน้าเสร็จแล้วก็ต้องทาคอเลยค่ะ เดี๋ยวจะ
คอขาวหน้าดำ ไม่ใช่ หน้าขาวคอดำ
นี่ อันนี้ใช้แป้งต่างหากค่ะ นี่ เป็นแป้งอันเก่าของเรานะคะ เราก็เลยใช้ ที่คอแล้วกันนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ เขียนคิ้ว คิ้วของเราเขียนเลย เขียนคิ้วของเรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คิ้วหนาหน่อยค่ะ แล้วก็ปัดคิ้วเลย ช่วงนี้ปัด ปัดแบบนี้แล้วกัน นี่ก็จะออกเป็นคิ้วแบบนี้ค่ะ คิ้วโค้งแล้ว อันนี้ก็แล้วกัน นี่ของเรา ทาเปลือกตาเลย เปลือกตาของเราค่ะ ทาด้วยอันนี้เลยค่ะ ออกเป็นแบบนี้นะ ปัดMASCARA ประมาณนี้ค่ะ แบบตลกตลกหน่อย หน้าก็แปลกๆ เสร็จแล้วก็ ปัดแก้มแล้วกันค่ะ เราใช้อันนี้ก็แล้วกันค่ะ ใช้อายแชโดว์ของเราค่ะ เป็นสีส้มแบบนี้แล้วกันนะคะ ทาไปเลย สีส้มของเราประมาณนี้ค่ะ เคาะ แบบนี้แล้วก็ปัดเลย มีประมาณนี้ ปัดแก้มเรา ปัดแก้มของเราค่ะ ปัดจมูกนิดหน่อย นี่ก็แล้วกันนะ เป็นสีอันนี้แล้วกัน สีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ทาตรงจมูกแล้วกันนะคะ ให้ลายตรงจมูกแล้วกัน ก็จะออกประมาณนี้ค่ะหน้าของเรา ลิปสติกเราใช้อันนี้ก็แล้วกันค่ะนี่ สีชมพูของเราค่ะ ซีนเน่ของเรานั่นเองทาเลย มันเป็นปากหน่อย แล้วก็อันนี้ก็แล้วกันค่ะ ลิปมันของเรา แบบนี้แล้วกัน แปะที่ปากแบบนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะหวีผม ผมให้ตรง หวีของเราหน้านี่ลืมแนะนำหวีไปค่ะหวี สีเขียว ก็ออกประมาณนี้ค่ะ แต่งหน้าฉบับของตัวเองค่ะนี่ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่คือการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะหวังว่าสาวๆจะชื่นชอบการแต่งหน้าของเรานะคะ ถ้าทุกคนมีเคล็ดลับอะไรในการแต่งหน้าก็ สามารถพูดคุยหรือว่า คอมเมนต์มาเลยค่ะว่า อยากจะให้แต่งหน้าแบบไหนหรือว่าชอบการแต่งหน้าโทนไหนอะไรยังไงคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องเราต่อไปด้วยนะกับช่อง โบ แอนด์ สไตล์ และสำหรับวันนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยนะคะก็จะออกเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครชอบการแต่งหน้าของเรา ลุคนี้ก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือ อยากให้แต่งหน้าแนวไหนก็สามารถ ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วครั้งหน้าก็จะมาแต่งหน้าสไตล์แบบไหนอีกก็สามารถติดตามได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แต่งหน้าฉบับของตัวเอง